แมวกินปลาเป็นสตาร์ทอัพที่ทำแพลตฟอร์มส่งอาหารทะเลจากชาวประมงพื้นบ้านในจังหวัดพังงานะครับเราเชื่อมโยงระหว่างผู้คนสุขภาพแล้วก็ท้องทะเล ถ้าเกิดเราอยากให้ทุกคนได้ทานของดีๆไปนานๆเราก็ต้องเริ่มต้นจากดูแลผู้คนให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดี ผู้คนในที่นี้หมายถึงพี่ๆชาวประมง หรือว่า partner ของเราในทุกๆส่วน เมื่อเขามีคุณภาพชีวิตที่ดี มีอาหารการกินที่ดี สิ่งเหล่านี้ครับมันจะทำให้คนย้อนคิดกลับมาถึงการดูแลท้องทะเล ซึ่งเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญได้อย่างจริงใจจริงๆ พังงาเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรทางทะเลค่อนข้างสมบูรณ์มากในแต่ละฤดูกาลนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นพื้นที่ที่ยังทำประมงแบบพื้นบ้านอยู่ ก็อาจจะไม่สะดวกนักในการส่งมอบสินค้าหรือว่าทำตลาดให้กับผู้บริโภค แมวกินปลาเลยเข้ามาเป็นจุดเชื่อมโยง ระหว่างทำประมงในพื้นที่ แล้วก็ส่งต่ออาหารทะเลไปยังผู้บริโภค ซึ่งเรารับสินค้าจากประมงพื้นบ้าน ชาวชาติพันธุ์ ชาวมอแกลน โดยให้ชาวประมงเป็นผู้กำหนดราคาขายเอง สินค้าที่เรารับก็จะต้องถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้ อย่างเช่น ไม่จับปลาที่ขนาดยังไม่เหมาะสมในการบริโภค ไม่ใช้เครื่องมือผิดกฎหมาย ไม่จับปลาในฤดูวางไข่ ปัจจุบันเรามีพี่ๆชาวประมงที่ส่งของอยู่กับแมวกินปลาราวๆ 40 ราย เพื่อส่งต่ออาหารทะเลที่มีคุณภาพให้ผู้บริโภค เราก็เลยเริ่มจากการที่เรามี station ใกล้กับท่าเรือทำให้ปลาเนี่ยมันถูกใช้ระยะเวลาสั้น ต้นทุนการขนส่งมันก็จะต่ำที่สุด หลังจากนั้นนำเข้าห้องเย็นลบ 20 องศาให้เร็วที่สุด มันจะเป็นการถนอมความสดของปลาเนื่องจากแบคทีเรียในตัวปลาครับมันจะถูกหยุดการทำงานได้เร็วที่สุดเราไม่มีหน้าร้าน เราต้องการลดต้นทุน เราต้องการความรวดเร็ว การส่งตรงจากพังงาถึงบ้านลูกค้าเลยอ่ะใช้ระยะเวลา 2-3 วัน อุณหภูมิเป็นอุณหภูมิเดียวจากที่พังงาจนถึงบ้านลูกค้าเลย เราเรียกแคมเปญนี้ว่าภารกิจกินไม่ซ้ำที่เราต้องการส่งเสริมให้ผู้บริโภคทานปลาให้หลากหลาย เราให้ลูกค้าสะสมเป็นชนิดของปลาหรืออาหารทะเลที่เราจำหน่าย เพื่อมาแลกเป็นส่วนลด เราต้องการรณรงค์ให้ทุกคนทานอาหารที่มันหลากหลาย เป็นการเปิดประสบการณ์ของผู้บริโภค แล้วก็มันดีต่อสภาพแวดล้อมทางทะเล ความสมดุลทางทะเล ผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราเชื่อมโยงกันด้วยระหว่างเรากับผู้บริโภคครับให้มีการติดต่อสื่อสารแล้วก็แนะนำกันได้มากขึ้นถึงชนิดของปลาครับ เราเป็น SME หรือเป็นสตาร์ทอัพเป็นธุรกิจเล็กๆ เราอยากให้แมวกินปลาเป็นเหมือน prototype เนาะ ถ้ามันสามารถกระจายไปในหลาย ๆ พื้นที่ ผมว่ามันสามารถช่วยให้เกิดการจ้างงานในพื้นที่ ให้เขามีชีวิตที่อยู่ดีกินดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี เศรษฐกิจในพื้นที่มันก็จะดีขึ้น